ถ้าจะให้ผมพูดถึงความเศร้า คุณจะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกล่ะ สัตว์เลี้ยงที่คุณรักตายอย่างนั้นเหรอ หรือว่าคนรักของคุณได้จากไป หรือว่าโดนแฟนบอกเลิก ทุกๆอย่าง มันก็คือความเศร้านั่นแหละ สวัสดีครับ ผม CutzZone เกมมิ่ง ตัวผมนั้นมีซีรีส์เกมที่ผมรักเป็นอย่างมากอยู่ นั่นก็คือซีรีส์เกม Resident Evil Resident Evil ภาคแรกที่ผมเล่นนั้นคือ Resident Evil ภาค 2 ตอนนั้นผมเล่นใน Emulator ในโทรศัพท์ เพราะตอนนั้นผมยังไม่มีโน้ตบุ๊ก และนั่นก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์อันดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นความตื่นเต้นในการต่อสู้ การเอาชีวิตรอด ผมนั้นไม่เคยสัมผัสเกมอะไรแบบนี้มาก่อน และนับตั้งแต่นั้นมา ผมก็ได้ชื่นชอบซีรีส์เกมนี้เป็นอย่างมาก ใน Steam ตอนนี้นั้นผมมีภาค 2 รีเมค 3 รีเมค 4 5 6 7 แต่ยังไม่มี Zero กับภาค 1 ส่วนภาค Village กับภาค 4 รีเมคนั้น ไม่ต้องพูดถึง เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเศร้าของผม เพราะว่าโน้ตบุ๊กของผมมันมี VRAM แค่ 2 แต่ขั้นต่ำของ Village กับ 4 รีเมคมันต้องการ 4 ซึ่งนั่นทำให้ผมไม่สามารถเล่นมันได้ ทำไม ทำไม ในวันนั้น ผมรู้สึกว่าผมโดนพระเจ้าทอดทิ้ง ผมได้แต่มองดูคนอื่นเล่น ได้แต่ฟังเขารีวิวถึงความสุดยอดของมัน แต่ผมไม่มีโอกาสได้สัมผัส นี่สินะ ความรู้สึกของคนที่อกหักอะ